สวัสดีค่ะแตงกวาค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับป๊อปครับ
สงสัยตอนนี้เราอยู่กับรายการอะไรแน่นอนค่ะ เจอหน้าแตงกวาก็ต้องอยู่กับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนพิธีกรคู่นะคะ วันนี้พี่เอกนะคะหนีแตงไปเที่ยวไหนอีกแล้วก็ไม่รู้นะคะ ก็แต่มีภารกิจสำคัญให้แตงเนี่ยมาหาน้องป๊อปนะคะ วันนี้น้องป๊อปก็จะมาเอาองค์ความรู้ดีๆ ในเรื่องของการประหยัดน้ำและกับการปลูกพืชมันเป็นยังไงนะคะ มาฝากทุกคนกันอ่ะน้องป๊อป
ครับก็
ไม่ผมทำเพลงเอาว่ามาเลย
วันนี้เราก็จะมาทำแปลงผักประหยัดน้ำกันนะครับ
มันคืออะไรครับ
ก็เป็นการเติมน้ำลงไปในแปลงแล้วก็เพื่อสามารถดึงน้ำบริเวณใต้แปลงผักมาใช้ได้ครับ
อ๋อ เป็นหลักการเหมือนแบบการซับน้ำเป็นธนาคารน้ำอะไรอย่างนี้ให้กับ
ใช่ครับ
ต้นพืชถูกต้องไหม
ใช่ครับเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับเติมน้ำลงไปครั้งเดียวก็เพื่อสามารถดึงมาใช้ได้นานเลยครับ
อ๋อ เหมาะกับคนที่หนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีเวลา
ครับไม่ค่อยมีเวลา
แล้วก็คนที่แบบไปเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมช่วงนี้เริ่ม
ใช่
summer แล้วก็ต้องหาที่เที่ยวกันแล้วเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าทั่วไปสามารถใช้เป็นกระมังถ้าเป็นแบบว่าวัสดุเหลือใช้อาจจะเป็นถังน้ำ ก็ได้ครับเอามาใช้ในการทำแปลงผักเราครับ
อ๋อเอามาทำแปลงผักของเรานะแต่ว่าต้องมีขนาดใหญ่นิดนึงถูกต้องไหมเพราะเห็นแต่ละอันนี้ก็คือแบบ
ใช่ครับ ไซส์ก็ปลูกได้
เริ่มเลย
ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็จะปลูกได้หลายต้น
อือฮึ
ถ้าไซส์เล็กหน่อยก็จะได้แค่ต้นสองต้นเท่านั้นนะครับ
อืม
อย่างเนี่ยครับตัวอย่างอย่างจะเป็น เคลหรือปูเล่ครับปูเล่จะเป็นต้นนี้เคลครับจะปลูกได้แค่ต้นเดียวเพราะว่าเขาค่อนข้างทรงใหญ่ครับ
อืม อืม อืมแล้วต้นไม้ที่สามารถนำเอามาปลูกกับตัว อุปกรณ์ประหยัดน้ำใช้คำว่าอุปกรณ์ประหยัดน้ำแล้วกันเนาะอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะหรือว่าถังประหยัดน้ำตัวนี้คืออะไรคะ
ใช่ ก็อย่างเช่นพวกผักสวนครัวก็ได้นะครับ
อืม
เช่นผักสลัดพริกกะเพราพวกนี้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้หมดเลยแล้ววิธีการเลือกถ้าสมมุติว่าพี่ไม่อยากปลูก กะเพราไม่อยากปลูกผักสลัดพวกนี้เราปลูกไม้ต้นสูงๆได้ไหม
ไม้ต้นสูงเราจะปลูกไม่ได้ครับเพราะว่าต้นสูงเขาต้องใช้รากเขาจะยาว
อ๋อ
รากใหญ่ใหญ่ด้วย
ก็แปลว่าไออุปกรณ์ตัวนี้หรือว่าไอตัวบ่อซับน้ำของเราเหมาะกับการปลูกพืชที่มีระยะรากสั้น
ใช่ครับรากสั้นแค่ประมาณ 10 ถึง 25 เซนนะครับประมาณนั้น รากของพืชครับ
อ่ะอย่างนั้นเรามาลองทำกันเลยไหม
ได้ครับ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูด้วยน้องจะสาธิตให้ดูด้วยพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ก็
ยังไงก่อนอันดับที่หนึ่ง
ก่อนอื่น แล้วก็ ต้องมีพวกวัสดุก่อนนะครับ ตอนแรกจะเป็นหินครับเติมลงไปก่อน
ครับผม ครับ หินที่ใช้เป็นหินอะไร
อันนี้จะเป็นหินเกล็ดใหญ่ครับ
อ๋อหินเกตอ่ะหินกรวดหินเกตใหญ่ๆใช่ไหม
หิน ใช่ครับถ้าเรามีแบบหินชิ้นใหญ่หน่อยก็ใช้ได้ครับ
อ๋อ
เติมนะครับ หินนี้จะสูงประมาณ1 ใน 3ของภาชนะที่เรานำมาใช้ปลูกครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เกลี่ย
อ๋อแล้วอันนี้รูนี้คืออะไรครับ
รูเป็นการระบายน้ำออกครับ
อ๋อตัวนี้เป็นรูระบายน้ำ
เพราะว่าถ้า ใช่ครับระบายน้ำประมาณเสมอดินที่เราปลูกครับ
แล้ว
เสมอขอบหินที่เราใส่ด้วย
ก็ใช้วิธีการใช้ท่อต่อถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ข้างในนี้นะคะจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะท่อ
ข้อต่อ
ข้อต่อ PVC นะคะแล้วก็มีตัวนี้เขาเรียก
ใช่ ระบายข้องอระบายน้ำออกครับ
อ๋ออันนี้สำหรับระบายน้ำออกนะคะเอาแล้วฝั่งนี้ไม่ต้องปิดเหรอนี่
ใช่ครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องปิดเพราะว่ามันสูงกว่าครับ ฝั่งนี้จะสูงกว่าระดับฝั่งนี้
ก็คือต้องทำอย่างนี้นี่นะคะซูมเข้ามาค่ะ นี่ดูนะคะก็คือมันจะมีท่อต่อแบบนี้นะ
ระดับน้ำก็จะสูงประมาณ1 ใน 3ของภาชนะที่เรานำมาปลูก
ใช่ นี่ ก็จะมีท่อแบบนี้ต่อออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้เราก็เอาตรงนี้น้ำทิ้งเหรอ
น้ำเราสามารถนำถ้าเรามีเพราะภาชนะรองน้ำเราสามารถนำเก็บมาลดต่อได้ครับ
ครับ อ๋องั้นเดี๋ยวเรา
เพราะในน้ำก็จะมีพวกปุ๋ยที่ละลายน้ำอยู่ในนี้ครับออกไป ใช้ต่อได้
หลังจากทำอย่างนี้เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เราก็จะปูเป็นผ้าครับเอาผ้ามาปูกันดินตกลงไปในชั้นหินเพราะถ้าดินตกไปในชั้นหินดินอาจจะเน่าแล้วก็ไป กัน รูจะตันได้ครับรูที่ระบายน้ำครับ
อ๋อผ้าพวกเนี้ยค่ะเราใช้ผ้าอะไรได้มั่งหรือว่ามันต้องเป็นผ้าเฉพาะของมัน
เป็นผ้าทั่วไปได้ครับที่ว่าสามารถระบายน้ำลงได้ครับผ้าระบายน้ำผ่านได้
ผ้าขนหนูเก่าๆผ้าเสื้อเก่าๆเราอย่างนี้ได้หมด
ใช่ครับ ใช่ได้หมดครับ
เสร็จแล้วอะไรต่ออันนี้คืออะไรท่ออะไร
อ๋ออันนี้จะเป็นท่อที่ใส่ ตรง บนชั้นหิน
อ๋อเอาใหม่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้น้องลืมใส่ท่อค่ะ
ใช่
ต้องใส่ท่อก่อน
ใช่
ก็คือพอเราใส่หินลงไปแล้วปุ๊บอย่าเพิ่งวางผ้านะคะน้องลืมค่ะน้องลืมให้อภัยวิทยากรเราด้วยนะคะก็คือต้องใส่ท่อไปก่อนวิธีการคือเอาท่อ
ใช่
ตัวนี้ ใช่ไหมคะ
เอาหินฝังไปนิดนึง นี่ครับ
อันนี้ก็คือปิดแบบนี้ไว้เลยเหรอ
ใช่ครับปิด
อ๋อต้องปิดแบบนี้เหรอ
เพราะน้ำจะไหลออกข้างนอกเลย
อ่ะ นี่นะคะก็คือเดี๋ยวนะน้องป๊อปนะไอตัวนี้ฝั่งนี้
เอากบไปนิดนึง
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จุด
จะไม่มีจุกปิดถูกไหมแล้วก็จะไม่มีรูใดๆทั้งสิ้นส่วนตรงนี้
ใช่ครับ
เขาจะมีฝาปิดไว้ไม่ให้น้ำออก
ปิด เพื่อไม่ให้น้ำออกน้ำจะออกด้านข้างครับ
นี่แต่ก็ต้องเจาะรูแบบนี้เจาะถี่ขนาดไหนคะ
แล้วแต่เลยครับแต่ถ้าเป็นของเราจะเป็น1 นิ้วระยะห่าง1 นิ้วครับ
อ๋อตรงนี้ระยะห่าง1 นิ้วเนาะหลักการก็คือเมื่อเราเอาใส่ไปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะใส่ไปแบบนี้แล้ว
ใช่น้ำก็
น้ำมันใส่นี่
ใช่น้ำลงไปน้ำจะกระจายทั่ว ภาชนะที่เราปลูกครับ บริเวณรูที่เราตัดเราเจาะนะครับ
ความยาวของท่อนี้ก็คือเท่ากันกับ ความยาวของ
ก็จะน้อยกว่ากระถางเล็กน้อยครับเพื่อให้พอดีกับ
กระถางถูกต้องไหม
ภาชนะที่ปลูกครับ
ถ้าสมมุติกระถางเรายาวหรือภาชนะเรายาวกว่านี้ก็แบบ
ต่อได้เพิ่มความยาว
ให้เหลือประมาณนี้อ่ะอยากให้ซูมเข้ามาเลยค่ะกล้องขาซูมเข้ามาดูเลยค่ะว่ามันมีลักษณะของเขาเรียกว่านะที่เหลือนะคะที่เหลือประมาณไหน
บริเวณจุดที่เหลือ
นี่มันจะที่เหลือประมาณนี้นะคะนี่นะคะใส่ฝังแบบนี้นะ เสร็จแล้วน้องป๊อปต่อเลย
แล้วก็เอาหินกบ เล็กน้อย แล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมครับ
อารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าใครเคยดูหลักการของกระถางแก้มลิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลักการของกระถางแก้มลิงคือการที่ข้างล่างกระถางเนาะมันมีพื้นที่กักเก็บน้ำมันจะใช้หลักการเดียวกันแต่ว่ากระถางแก้มลิงบางทีมันหนักมันทำยากแล้วมันก็ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะแล้วก็เนี้ยแหละนะคะเอาของเหลือใช้ในสวนหรือว่าเอาของเหลือใช้ที่เอาหาง่ายๆเอามาทำเหมือนกระถางแก้มลิง
ใช่
เนาะเป็นเบบี้กระถางแก้มลิงนะคะพอปูนะผ้าเสร็จแล้วทำไงต่อ
เราก็จะเติมดินครับ
อันนี้ก็เป็นดินสูตรเฉพาะของทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะถ้าใคร
ใช่ มีจำหน่ายทุกเดือนครับต้นเดือนหรือกลางเดือน
เท่าไหร่คะขายเท่าไหร่คะ
ถุงละ15 บาท
<laughs> ถุงละ15 บาทเองนะคะ
ใช่ครับ
ซื้อเยอะมีลดไหมคะ
ก็ถ้าซื้อ7ถุงก็100 บาทครับ
ดินของเราดีขนาดไหนคะ
ปลูกผักงามครับดูได้เลยครับเนี่ยของอย่าง
นี่นะคะใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อได้นะคะหรือติดต่อเข้ามาทางเพจของทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรก็ได้นะคะสอบถามเรื่องรายละเอียดของสินค้าต่างๆของทางพิพิธภัณฑ์ได้ค่ะ
ถุงอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งเติมดินจนเต็มครับเราก็แกะถุงก่อน อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งครับผักชีใบเลื่อย
จริงๆแล้วหลักการของการเลือกต้นผักมาใส่อันเนี้ยค่ะก็นอกจากที่เป็นผักรากสั้นแล้วอยากให้คำนึงถึงชนิดผักด้วยนะถ้าสมมุติว่าในหนึ่งกระถางของเราเนี่ยมันปลูกผักหลายชนิดรวมกันเราก็ต้องดูด้วยว่าผักแต่ละชนิดที่เราเอามาอยู่รวมกันเนี่ยเขาชอบความชื้นหรือว่าไม่ชอบความชื้นแบบไหนเวลามันมาอยู่ร่วมกันปุ๊บถ้าต้นหนึ่งชอบชื้นมากต้นหนึ่งชอบชื้นน้อยเวลาเรารดน้ำไม่ถึงหรือว่าน้ำไม่พอค่ะอีกต้นหนึ่งเขาจะมีปัญหานะนี่ก็ให้สังเกตไว้ด้วยแต่อันนี้เราเลือกเป็นผักสวนครัวที่เขาชอบลักษณะของนิสัยใกล้เคียงกันมาปลูกด้วยกันนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ชื้นแฉะอันนี้ก็ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะครับ
เอ้าอันนี้แฉะไหม อันนี้ชอบแฉะไหม
ชื้นครับชื้นได้
อ๋อชื้นอย่างเดียวนะแต่ไม่ชอบแฉะนะโอเคเหมือนกันนะคะนี่
ครับ คล้ายๆกัน
ก็จัดแล้วแต่นะคะเอาความสวยงามนะคะเราจะจัดแบบไหนก็ได้หรือบางคนอยากแบบเป็นต้นพริกเป็นสวนเป็นอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับปลูกพริกแต่ว่าจะปลูกได้น้อยต้นปลูกได้แค่ต้น2ต้นเพราะว่าพริกจะทรงใหญ่หน่อย
ก็ใส่ดินไปเลยอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตนะคะก็คือไอ้ตัวภาชนะที่เรามาใช้เนี่ยอันเนี้ยเรา มีการแบบเพ้นสีลงไปได้
เพื่อความสวยงาม
ช่วง summer นะคะ
ตกแต่งบ้านได้
ใช่ช่วง summer แบบนี้ชวนเด็กๆที่บ้านนะคะหาพวกภาชนะเหลือใช้แบบนี้มาทำเป็นกระถางเนาะแล้วก็
แล้วก็มานั่งเพ้นกันภายในครอบครัว
มานั่ง paint ใช่เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้ด้วยนะคะก็คือใส่ไปเลย
ใช่ครับ ถ้าปลูกผักสลัดนี้ก็ได้ประมาณสัก 5-6 ต้น
ผักสวยๆแบบนี้พิพิธภัณฑ์การเกษตรมีจำหน่ายไหมคะ
มีจำหน่ายครับติดตามได้เลยครับต้นเดือนหน้า
ทำไมคะ
เมษา1 2 3
ชื่องานซับดินสินน้ำนะคะเรามีจำหน่ายนะคะผักสวยๆแบบนี้อย่างใครที่อยากได้เคลต้นใหญ่ๆต้นสวยๆเลยนะเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะอย่างนี้เคลนะคะมีหลายชนิดอันนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้ Kale Queen ครับ
สองต้นนั้นนะคะ
อันนี้จะเป็น Scarlet อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ครับ
มีจำหน่ายไหมคะ
มีจำหน่ายครับ
มาซื้อได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็นปูเล่
อ่ะ เรียบร้อยหรือยังเอ่ย
ครับก็จะประมาณนี้แล้วก็เราสามารถรดน้ำ ช่วงแรกก็รดทางหน้าดินด้วยแล้วก็เติมลงไปในนี้ด้วย
โอเค เฮ้ยแล้วเวลาให้ปุ๋ยอะค่ะปุ๋ยทางน้ำอะเราใส่ไปพร้อมกับอันนี้ด้วยได้ไหม
ได้ครับเพราะปุ๋ยก็จะไปอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
แล้วต้นไม้ก็สามารถดึงน้ำข้างล่างขึ้นมาครับเพราะว่าดินจะชื้น แล้วต้นไม้จะดูดซับน้ำขึ้นมาใช้ได้ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราส่วนใหญ่ถ้ารดน้ำทางหน้าดินน้ำจะไม่ซึมไปถึงจนถึงปลายรากข้างล่างครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วย น้ำจะระเหยเร็วครับ อันนี้จะตอบโจทย์ช่วง
นี่
ร้อนๆอากาศแรงๆครับ
ก็เหมือนค่อยๆซับน้ำขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนาะ
ใช่ครับถ้ารดด้านดินคือระเหยไปหมดแต่ถ้ารดทางนี้คือรากสามารถดึงนำมาใช้ได้เลยครับ
ปึ๊บ
ก็จะประมาณนี้
เสร็จแล้วเราก็ไปหาพื้นที่ที่สวยๆวางเจ้าตัวนี้ไว้นะคะนี่เสร็จแล้วค่ะง่ายมากเลยก็เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนกระถางไว้สำหรับประหยัดน้ำเนาะนี่ก็จะเป็นท่อไว้ใส่น้ำหลักการของมันนะคะหลักการของมันฟังอีกทีนึงนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกระถางคล้ายๆแก้มลิงแต่เป็นแก้มลิงที่เราทำเองได้ง่าย
ใช่
ๆนะคะย้ำกันอีกครั้งใครอยากเห็นนวัตกรรมตัวนี้หรือว่าอยากลองทำอยากมาศึกษาเองจริงๆเลยนะคะก็สามารถมาได้ในช่วงงานวันที่1ถึง3เมษายนนี้นะคะเรามีการจัดงานนะคะทรัพย์ดินสินน้ำค่ะเป็นงานที่รวมเอาเรื่องของพันธุกรรมนะคะต่างๆจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะมาจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะใครที่อยากได้องค์ความรู้ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชหัวใต้ดินนะคะพืชช่วยรักษาโรคนะคะหรือว่าจะเป็นพันธุ์ไม้นะคะพันธุ์สัตว์นะคะที่สร้างโปรตีนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของเราได้และที่สำคัญใครที่อยากได้นี่ขนาดเคลนะคะแบบสวยๆต้นใหญ่ๆหลากหลายชนิดมาเลยค่ะเรามีจำหน่ายในงานนี้นะคะสำหรับวันนี้แตงนะคะแล้วก็น้องป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่กับรายการเกษตรออนไลน์
เค ครับ
by พิพิธภัณฑ์เกษตรนะคะได้ทุกวันอังคารเวลา 18 น.ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ